ปฐมบทแห่งการเอาชีวิตรอดในโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแรคคูนหรือเจ้าตะขาบแสนน่ากลัว แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเอาชีวิตรอดเพียงคนเดียว เพราะผมได้ตัดสินใจที่จะอัญเชิญคู่หูของผมอีกคนหนึ่งและคู่หูของผมเมื่อเข้าเกมมาแล้วนั้น สิ่งที่เจอสิ่งแรกก็คือเจ้า creeper ตัวเขียวน่ารัก มันได้ทำการระเบิดเพื่อส่งคู่หูของผมนั้นส่งขึ้นมาข้างบน ถือว่าเป็นตัวดีนะเนี่ย แล้วก็มีซอมบี้ด้วยโอ้โหรวยจังนะ หลังจากนั้นผมจึงได้ทำการตัดต้นไม้เพื่อทำการ craft ของต่างๆในโลกใบนี้ และคู่หูของผมก็เรียกมาว่านั่นมันตัวอะไรหรือเปล่า ผมบอกว่านั่นน่าจะเป็นแมวเป้า เออ น่าจะใช่แหละ หลังจากนั้นผมได้ทำการวางโต๊ะ craft และทำการ craft อุปกรณ์ต่างๆ ก่อนที่คู่ผมบอกว่า กูก็ craft โต๊ะแล้วมึงจะ craft ทำไมเนี่ย อ้าวขอโทษละกัน เราทั้งสองได้เห็นประตู Nether จึงตัดสินใจที่จะเดินไปประตูตรงนั้นทันที แต่ผมได้ทำการข้ามอ้อมเพราะรู้สึกว่าถ้าว่ายข้ามน้ำไปนั้นอาจจะโดนฉลามกินตูดเป็นได้ เมื่อผมขึ้นมาจากฝั่งน้ำแล้วก็ได้เจอกับเจ้าตัวแปลกๆ ผมจึงเรียกคู่หูของผมมาดูทันที ว่าเจ้าตัวปุกปุยนั้นมันคืออะไร คู่หูผมบอกว่าน่าจะเป็นควาย แต่น่าจะไม่ใช่ตัวนั้นแต่น่าจะเป็นผม อ้าว เราได้เดินมาถึงประตูนรกและตัดจบไปในตอนนี้และเจอกันตอนหน้า